สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner ติดตั้งเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์กันชนท้ายนี่ฮะเห็นไหมได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ ได้ยินเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ 4 จุด นี่ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมื่อ เข้าเกียร์ถอยแล้วเซ็นเซอร์ทำงานจะมีตัวบอกระยะอยู่ด้านนี้ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ เล็กๆแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ฮะผมซูมหน่อยนะครับ ขออนุญาตซูมหน่อยฮะซูมไปเรื่อยๆโอเคครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะโอเคครับขอสิ่งกีดขวางด้านหลังหน่อยนี่ครับจะบอกนะฮะนี่ฮะ 0.4 ก็คือประมาณ 40 เซนนะครับอันนี้ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวานะครับ ออกทีละข้างครับ ออกไปเลยข้างหนึ่งก่อนครับออกไปเลยข้างหนึ่งก่อนตอนนี้เหลือ 0.5 ครับค่อยๆขยับถอยออกไปฮะ 0.5 0.6 0.7 เห็นไหมฮะเนี่ย 0.8 0.9 9 9 คือ 90 เซนนะครับแบบนี้เข้ามาฝั่งซ้ายเข้ามาฝั่งขวาครับ พอเข้าฝั่งขวานะครับ เซ็นเซอร์ด้านขวาทำงานอยู่นะฮะเห็นไหมฮะถ้าร้องตีดแบบนี้ต้องหยุดนะฮะเหลือแค่ประมาณ40 เซน30 เซนประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้เซ็นเซอร์ถอย แบบนี้ inbox สอบถามกันได้เลยนะครับ